ทำไมบนเครื่องบิน ผิวของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั้นขาวใสและโปร่งแสงมาก ฉันเพิ่งรู้หลังจากถาม ปรากฏว่าพวกเขาใช้สิ่งนี้มาตลอด ครีมไวท์เทนนิ่งต่อต้านวัยต่อต้านริ้วรอย หนึ่ง เราผลิตสินค้าของแท้เท่านั้น สอง เรามีการรับประกันคุณภาพ สาม ถ้าคุณไม่พอใจกับการใช้งานเราจะคืนเงินเต็มจำนวนให้คุณ สามสิบห้า ปีของการวิจัยและพัฒนาอย่างมืออาชีพ เพียงเพื่อคืนใบหน้าที่อ่อนเยาว์และสวยงามของคุณ ถ้าเช็ดทุกวัน ริ้วรอยรอบปากจะเกรงกลัวพระองค์ ถ้าเช็ดทุกวัน ริ้วรอยหน้าผากจะเกรงกลัวพระองค์ ริ้วรอยตีนกาถ้าเช็ดทุกวัน จะเกรงกลัวพระองค์ ริ้วรอยร่องแก้มถ้าเช็ดทุกวัน จะเกรงกลัวพระองค์ ริ้วรอยบนคอถ้าเช็ดทุกวัน ใช้โดยตรงกับริ้วรอยบนใบหน้า ตรงไหนมีริ้วรอยก็แค่เช็ด ริ้วรอยยิ่งรุนแรงยิ่งเห็นผลดี หลายคนคิดเสมอว่าริ้วรอยไม่สามารถทำให้ดีขึ้นได้ นั่นเป็นเพราะคุณยังไม่ได้ใช้มัน ถ้าริ้วรอยของคุณไม่ลึกมาก คุณสามารถใช้น้อยลง หากคุณมีริ้วรอยบนใบหน้าจำนวนมากและยาว คุณสามารถใช้ได้ทุกวัน รู้สึกเย็นเมื่อทาลงบนใบหน้า คุณสามารถรู้สึกถึงสาระสำคัญในนั้น